สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวกันนะคะ อันนี้ขี้เหล็กไม่ได้ต้มเองนะซื้อเข้ามาค่ะ โขลกพริกแห้ง หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็กระเทียมกับข่าค่ะ กระเทียมกับข่านี่คนอื่นอาจจะไม่ใส่นะคะ แต่เราชอบก็เลยใส่ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ โขลกแค่พอหยาบๆนะคะ เอาขี้เหล็กใส่หม้อค่ะ ตามด้วยหนังวัว หนังวัวนี่ต้มมาแล้วนะคะ แล้วก็พริกที่โขลกไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำใบย่านาง บางคนก็จะใส่ข้าวเบือด้วยนะคะ อันนี้ไม่มีก็เลยไม่ใส่ค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เปิดไฟค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่มะเขือพวงกับหอมแดงลงไปนะคะ บางคนก็จะใส่เป็นต้นหอมนะ อันนี้แบ่งไว้สำหรับใส่กะทิค่ะ พอมะเขือพวงสุกแล้วก็ตามด้วยใบชะอมค่ะ ใครจะใส่ใบแมงลัก ใบผักชีลาวด้วยก็ได้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆ อร่อยด้วยค่ะ อันนี้ที่แบ่งไว้ตอนแรกนะคะ เอามาใส่กะทิค่ะ พอเดือดแล้วก็ใส่กะทิลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ตั้งให้เดือดอีกรอบนึงก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ใส่กะทิก็อร่อยไปอีกแบบไม่ใส่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ลองไปทำกันดูนะคะ